คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องแม่หน่อยพารวยนะคะมื้อนี้เนาะค่ะแอดก็จะมาตามตัวเลขแนวทางจากปู่578ให้กับ FC แฟนช่องนะคะก็มาไปเบิ่งไปฟังนำกันค่ะว่าตัวเลขแนวทางนะคะ ในงวดวันที่ 16 เมษายนที่จะถึงนี้ ปู่578เพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้นะคะกรารนมัสการค่ะปู่
เออเออเออเจริญเรื่องเจริญเรื่องเลขเฮ็ดมามันบ่ทันได้ผิดแต่ว่าจับบ่ได้ซื่อๆ
จ้า อันนี้เป็นเลขติดเนาะปูเนาะ
ว่ามันเลขติดซื่อๆ
เลขติดเด้อพี่น้อง FC
เลขดับบนล่าง
เอาเลขดับก่อน อันนี้เลขดับบนรางขึ้นก้อนกับสามเจ็ด
สามเจ็ดเจ็ดสามนี่ดับมาก่อนเลยบ่
ดับ
งวดก่อนก็อยู่ได้ออกไปแม่นบ่บ่มี
ค่ะ แมนค่ะ
พากันไปทางก็อยู่
ค่ะ
เลขดับ
สามแปดแปดสามสามเก้าเก้าสาม
มันก็จะลดต้นทุนตัวบัดนี้
จ้า นี่เป็นเลขดับเด้อพี่น้อง เลขไม่น่าลงทุน บนรางดับบนดับราง เออ ดับบนดับราง
ดับบนดับล่าง
แมนค่ะ ดับบนดับรางเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้าห้าเจ็ดเจ็ดแปดแปดเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดสามแปดสามสามแปดจ้า
บ่หันเขาว่า
สามเก้าเก้าสาม
อัน อ่านในคอมเมนต์ปู่578กลับมาแล้ว เย่ว่าซั่นเดี๋ยวจะซื้อ578ว่าซั่นซื้อ578เลขเลขหลัง10ใบแหม
ได้อีหลีบ่
ออก 57
บอคาเจ็ดแปดเลย
ดวงเออ ดวงคนมันบ่คือกันเนาะ
ค่ะ
เออ
อื
บ่ได้จะไปว่ามันออกหัน
ม
มันมีโชคเนาะปูเนาะ
เออบางคนบางคนซื้อ578ซื้อซื้อลอตเตอรี่บางคนก็ซื้อใต้ดิน
ผู้เพิ่นมีโชค
มันไปซื้อใต้ดินมันบ่ออกต้องไปซื้อซื้อซื้อลอตลอตเตอรี่
โอ้ เห็นอยู่ในเสียงในคลิปมันเป็นหยังเสียงคือเถ่าแต่มาเบังคือบ่เถ่า
เออ
เออ
ก็ว่าเห็นอยู่ว่าเขาเจ้าว่าอันมากอะอยากเห็นหน้าผู้นั่นอยากเห็นก็เห็นบ่ได้แล้วคันบ่เบิ่งตัวจริง
เห็นว่าบ่เห็นแล้วในกล้อง YouTube เนาะปูได้ยินแต่เสียงแหละปู
เออได้ยินแต่เสียงนั่นแหละ
เลขติดบนล่างเจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปดมาตัว
เจ็ดกับแปดมาตัว
จ้า เลขติดบนติดลาง เจ็ดกับแปด
อืม
อ่า
มันเนี่ยแล้วมันออกสายยาผู้แล้วกัน
ปูห้าเจ็ดแปด
มาโอ้ ยลอตเตอรี่ออกสายาปูหาเจ็ดแปดพี่น้องก็ยังมี
เออ
FC ถือกอยู่เนาะปูเนาะ
เออ มันก็ผิดนะก็นึกว่า
ถือลอตเตอรี่เสยแล้วเนาะปูเนาะ
ถือกลอตเตอรี่เสยหันแหล้ว
ให้หาใช้เอาเลขนั้นมันบ่ทันได้ผิด
ค่ะ
เก้าศูนย์ห้าสิบสองห้าเป็นหกสิบต้องมาหนึ่งตัวหกกับศูนย์ต้องมาหนึ่งตัว
ค่ะ
ออกแปดหกเจ็ดเห็นไหมสิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่เลขออกที่แปดต้องต้องติดให้ได้ตัวหนึ่งบานี้สิบสองแปดเป็นเก้าสิบหกต้อง
ค่ะ
สิบสองแปด
มาให้ได้ตัวหนึ่งบนบ่ไปน้ำกันเด้
โอ้ เก้ากับหกประมาณน้ำกัน
เออมีแค่เดียวสิบสองเก้าเป็นร้อยแปดออกศูนย์แปด <laughs> มีงวดนั่นแล้วมันไปน้ำกัน
มีเลขดับ มีเลขดับ
อันนี้นั่น คือสูตรเคล็ดลับ
เลขดับบนดับล่าง
เคล็ดลับมันนี่หนึ่งบวกหลักร้อยหนึ่งบวกเก้าได้ศูนย์ได้ศูนย์กับหนึ่ง
ค่ะ
เลขมันมาออกตารางศูนย์กับหนึ่งเลขมันมาออกตาราง มันมาออกศูนย์เจ็ด
นี่เพิ่นอยากให้มาทาย
นี่ ได้ศูนย์ได้เอาหนึ่งบวกละร้อย มันมาออกศูนย์ตารางออกศูนย์เจ็ดบาทนี้แปดหกเจ็ดแปดหกเจ็ดหนึ่งบวกได้เก้ากับศูนย์เลขออกศูนย์สาม
ค่ะ
ศูนย์สาม
นะ
ศูนย์สาม
มันจะไปตารางวันนี้ครับแปดหกหนึ่งหนึ่งบวกแปดเก้ากับศูนย์หัวพ่อแม่นอันนี้วันในแปดหกเจ็ดได้เก้ากับศูนย์เลขมันออกตาราง มันมาออกสิบมันไปศูนย์มันไปสิบเนี่ยมันมาศูนย์มันบอกแล้วมันคือเจจินดาว่าเก้ากับศูนย์มันไปนั่นกันเนาะไปตัวหนึ่งจนได้ มันก็มาตัวหนึ่งวันนี้บน บนนี่มันออก
หกหนึ่งแปด
หก หนึ่งแปดเจ็ดกับแปดมาตัวติดลารางแน่นอนสองตัวใต้ตัว
ล่างแน่นอน
จักติดไปติดตัวใด
ติดแปด
อืมเลขติดประจำปีที่บอกให้เฉพาะปีนี้
ห้าเจ็ดแปด
ชอบมึงเด้อ
เฉพาะปี
ตลอดปีมันบ่ปูห้าเจ็ดแปด
ตอนนี้ก็มาหาติดหาออกเก้าส่วนห้าปีนี้
ค่ะ
ต่อมาก็มาออกแปดหกเจ็ดก็ติดเจ็ดติดแปดต่อมาก็มาออกหกหนึ่งแปดมันก็ติดแปด
ค่ะ ค่ะ
ตลอดปีเลยปีนี้
ปีนี้ห้าเจ็ดแปดเป็นเลขติด
คันจะปาเลขตัวนี้
ห้ามปลาเจ็ดกับแปดกับห้าแม่นบ่ปู
บ้าน คันคันห้าออกไปใส่สิบสองคูณนี่สิบสองแปดเป็นเก้าสิบหกใส่กันบ่ได้ เพราะว่าตัวนั้นไปบนตัวนี้ไปล่างมาสังเกตเบิ่งไล่ย้อนหลังเบิ่งมันจะไปตาราง ถ้าเราใส่กันมันไปบ่ได้ มันจะไปสองตัวนี่มันจะไปตารางนี่สองตัวนี่เจ็ดกับแปดไปตาราง
เจ็ดกับแปดไปตาราง
ไปตัวหนึงจนได้
อ๋อ
มานี่สิบสองคูณหลักหน่วยสิบสองแปดเป็นเก้าสิบหกก็ไปตัวหนึง
โอ้ค่ะ
นั่นละมันเอาใส่กันไม่ได้
โอ้ สมมติว่าเฮามักหนึ่งยังสิกันหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเป็นสิบ่ปู
อ่าอ่า นั่นละ ขันมากกันจังจังหาตัวมาติดเอาเจ็ดกับแปดไปล่างตัวหนึ่ง
โอ้ค่ะ
เพราะว่าเลขกันติดประจำปีห้าเจ็ดแปดต้องมาให้เห็น
โอ้ เลขประจำปีนี่ห้าเจ็ดแปด
อืม เออสายยาปูเนี่ยติดประจำปีจังทะเบื้องล้น
แต่ แต่ว่างวดนี้
ตัวล่างหาใส่เลย
หาใส่
อืม
คันเป็นปูมักปูมักตัวใด
ตัวเดียวแปด
แปด
อืม
แต่ว่าปูเอาตัวใดใส่
แปดสอง
นะ
แปดสอง
แปดตัวเดียวล่างนะ
แปดตัวเดียวล่าง
ลอยมาไล่ก็ลงแปด
โอ
ลอย้มาไล่มันผิดเทียเดียวหันให้หามันมาไป งวดก้อนก็ได้ศูนย์ได้ศูนย์ได้ศูนย์ได้หาออกหาเจ็ดได้ศูนย์ออกศูนย์สามได้ศูนย์ออกศูนย์เจ็ด
ค่ะ
ลอยมาไล่หันหา
อยากเอาดวงปูผุนแล้วปูเป็นผู้ถือศีลเนาะ
มันก็เออมันก็ตัวที่ใส่มัน
ค่ะ ตัวสีไส้ละปูเอาตัวสีไส้นั่นละตั้งแปดไว้
ว่าก้อนน่ะมันออก มันออกแปดหกเจ็ดอันนี้มันเป็นสิบสามบวก
ค่ะ
ต้องมาให้เห็นหนึ่งตัวเจ็ดกับศูนย์
เจ็ดกับศูนย์ต้องมาหนึ่งตัว
ค่ะ
ออกสิบ
ออกสิบ
ออกสิบเจ็ดกับศูนย์ไปตัวหนึ่ง
บัดวันนี้เด้อปู
มันเข้าเลยเจ้าว่า
แปดสองฟันไปเน้น
หกหนึ่งแปด
สองกับหนึ่งมาหนึ่งตัว
สองกับหนึ่งไม่ตัวหนึ่ง
สองกับหนึ่งมาอีกตัวหนึ่ง
เออ มันจะไปติดแปดบอลเท่านั้น
แปดหนึ่งแปดสอง
ๆสองเจ็ดเจ็ดแล้วก็สองเจ็ดแล้วก็
สองเจ็ดสองแปด
สองแปด
เออ นี่ละไปตัว
แค่นั้นพอหนึ่งสองเจ็ดสองแปด
มันจะไปตัวหนึ่ง
สองเก็ดสองแปดเด้อพี่น้องเลย
เข้าเลย
เก้าศูนย์ห้าสิบสามบวกหนึ่งกับแปด มันมาออกศูนย์ห้าแล้วมันก็ออกแปดของเจ็ดไปแปดนี่แหละมันไปลักลอยนี่แหละมันไปแปดมันมันจะไปหนึ่งกับสองเนี่ยไปตัวหนึ่งจนได้แต่จะไปติดตัวไหนเท่านั้นล่ะ
ติดสอง
นี่แหละคือ
คือเป็นแปดสองเหรอวะติปู
แปดสองก็เจ็ดสองเท่านั้น
สิบสิบสามบวกสิบสามบวกเขาจะเอาสองตัวเท่านี้
แปดสองกับเจ็ดสอง
เลขคูณน่ะมันไป
ค่ะ
สิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่มันก็มาออก นี่ดิสิบแปดสิบสองหาเป็นหกสิบนี่ได้ออกหกเจ็ด
ค่ะ
สิบสองแปดเป็นเก้าสิบหกมานี่
ค่ะ
สิบสองแปดเป็นเก้า
มันจะไปติดตัวไหนนั่นล่ะ
ที่สอง
บอกให้แต่เลขติดว่าเจ็ดกับแปดไปตาราง
ไปตารางกับแปดสองแปดสองเจ็ดสองแม่
เออตัวนี้ก็ไปตารางว่า เจ็ดกับศูนย์ศูนย์ไปตาราง ตัวนี้สองกับหนึ่ง
แปดสอง สองแปดสองแปดเพิ่นบอกว่าสองแปดกับสองเจ็ดมันติด
มันจะอาจจะมาติดตัวนี้ก็ได้ คันเฮ็ดแล้วแล้วคันประกบแล้วแล้วคันประกบใส่มันที่มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
ค่ะ
แปดหนึ่ง
แปดสอง
แปดสองมันมีเท่านี้เด้
มีซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะปูเนาะนี่เด้อพี่น้อง
อืม มันมีเท่านั้นเด้
จ้าปูเพิ่นกะเอาเลขติดให้แต่ว่าเพิ่นกะยังเล่ากะยังจับให้อยู่
อันนี้คาดคาดการไว้ซื่อๆดอก
ค่ะคาดการไว้
ยังบ่เป็นทางการ เพียงแต่ปูคาดไว้ซื่อๆเออ
โอ้ปูเราคาดไว้ มันน่าจะมาประมาณนี้แม่นบ่ปู
มันจะไปอยุดตัวหนึงนี่ แล้วก็เลขคูณก็ว่ามันมีทีเดียวเลขคูณมันไปน้ำกัน
ค่ะ
สิบสองเก้าหนึ่งวันนั้นเป็นร้อยแปดได้ว่าไปออกศูนย์แปด
อืม
แล้วก็มันไปตัวเดียวเนาะ
ไปตัวเดียวกันออดหลอด
เออเราว่าคาดคะเนไว้ซื่อๆ
ค่ะ แต่ที่ปูสิปล่อยแท้ๆนี่คือมือใดก็ปู
ว่าสิบสี่สิบห้าปูที่ปล่อยมีเลขยึกบนสองปูล่างสองปู
บนสอง
บนสอง
เออ
คูล่างสองคู
ล่างสองคู่
อ่า
วันที่สิบสี่กับวันที่สิบห้า
เอาสิบสิบห้าสิบสี่สิบห้าประมาณสองมือสองมือนี่ละ
จ้า
บ่มือใดกับมือหนึ่ง
แล้วก็ว่าต้องกลับพร้อม บนก็คือสองคูล่างสองคูบ่ให้กลับพร้อม
ค่ะ
น่านั่นปานนั่นล่ะ
บนสองคู่ล่างสองคู่
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ยังขาดคะเนไว้ซื่อ
เออไม่ต้องกลับ
ๆบ่ต้องกลับ
อันนี้เมื่อนี้เลขคาดกันนี่มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่งแปดสองเลขคาดกันนี่
บ้านนี้เลขเลขที่ประกอบไว้จังซี่ล่ะเลขมันมาเฮ็ดมาเฮ็ดอีกซึ่งมันจะเข้าเลขกากบาทงูกากบาทว่าหั่นมันก็มันก็บ่มา มันถูกตัด มันเข้ากากบาท
อันนี้เลข
ไม่รู้นะไม่ทายดู
ตัดแล้วเจ็ดสองตัดแล้วนี่
เลขไม่น่าลงทุนเลย
เดี๋ยวเจ็ดสองบ่มาแล้ว
กากบาทเข้ากับวงกันเห็นมั้
โอ้
วงเจ็ดสองกากบาทมันมี
เลขว่าน่าลงทุนมันบ่ถึง
เจ็ดสองตรงกัน
อืมอืมนี่ดิเจ็ดสองตรงกัน
โอ้บ่ได้แล้ว
เนาะงวดก่อนงวดก่อนก็ตัดอยู่อ่าเลขดับก็อยู่
แล้วบัดนี้นี่ จ้า แล้วแล้วแล้วตัวใดเป็นตามาบัดนี้ปูตัดเจ็ดแปดหนึ่งตัดอีกอ่า
แปดหนึ่ง ตัดอีกแล้ว อืม อืมเห็นว่า
เหลือเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองเออกับแปดสองบ่ปูบัดนี้
แปดหนึ่ง แปดสองตัดบ่ได้
แปดหนึ่งก็ต้องตัดตัวนั้นแปดหนึ่งก็โกงกันนั่น
เจ็ดหนึ่งก็ตัด
ก็ตัดแล้วได้ค่ะ
โอ้นั่นตัดแล้ว
บ่ได้
ติดแล้ว
แคปหน้าจอไว้ก็ได้เด้อครับพี่น้อง
มันเหลืออยู่สองหาง
เหลืออยู่แค่สองหาง
ที่ครับ
โอ้แฮ
เด้อพี่น้อง
บนล่างครับ
งง่ายค่ะเจ็ดหนึ่งกับแปดสอง
เออแห่งไง
เหลือแค่เจ็ดหนึ่งกับแปดสอง
เออ
เลขติดบนล่าง
เจ็ดสองออก
เจ็ดหนึ่งกับแปดสองพี่
เจ็ดกับแปดครับ
อืม
น้อง
แต่ว่าแปดนี่คันแปดมานี่ มันสิอยู่ในลำหลักสิบ
แปดจะอยู่หลักสิบ
ค่ะ
คันแปดมาก
คันแปดมาอยู่ในตำแหน่งหลักสิบ
แปดอยู่หลักสิบ
โอ้หลัก
แปดมาแปด
เพราะ
สิบ
แปดสอง
สิโยลักสิบ
แปดหนึ่งหนึ่งแปดมันออกไปแล้วเจ็ดสองเนี่ยก็ถือตัด มันเหลือเลขสองหาง
เหลือเลขสองหางคือเจ็ดหนึ่งกับแปดสอง
อืม อืม
เจ็ดหนึ่งกับแปดสองครับ แต่ว่า
ค่ะ
ว่าหันกากำลังวันศุกร์มียี่สิบเอ็ดสองกับหนึ่งต้องมาหนึ่งตัวออกสิบอันนี้เรียกกำลังวัน
อืม
เคยบอกอยู่ลงคลิปอยู่กำลังวัน ออกวัน มันจะออกเมื่อวันที่สิบหกเป็นวันเสาร์กำลังวันเสาร์มีสิบมหันวันศุกร์มียี่สิบเอ็ดกำลังวันเสาร์มีสิบย่านที่หนึ่งทับศูนย์ยังยัง
ค่ะ บ่ตัวใดกับตัวหนึ่งแล้วว่าตีปู
หนึ่งทับศูนย์ละที่มา ต้องติดให้ได้หนึ่งทับศูนย์แต่ว่าเลขคูณนี่สำคัญสิบสองแปดเป็นเก้าสิบหก
ค่ะ
ออกใกล้ๆฮะละอืมบอกออกไกลกันเนาะแต่ว่าแปดมาตารางยืนแปดให้
ตารางแปดมาแน่นอน
จักสิแปดหยังนั่นล่ะ
แปดยืนล่าง
แปดยืนล่างได้ล่งกลางอย่างเดียวกันพี่น้องพี่ครับ โอ้แล้วว่าจักสีมาแปดหยังล่ะ แต่ว่าเมื่อนี้มีอยู่แปดสองครับ
แปดเจ็ดแปดไอเจ็ดหนึ่งแปดสอง
เจ็ดกับแปดนี่ว่ามาน้ำกันปูแล้วว่า
อืมประมาณนั้น
ไม่มาด้วยกันเจ็ดกับแปดว่ามาน้ำกันเนาะปูเนาะ
ผู้ตัดแล้วสิเหลือแต่เจ็ดหนึ่งกับแปดสองคนนี้
เหลือ
เอากระสอบเอามาให้หนูใส่แล้วมันแรงหนูจะเป็นไร มันบ่มีแบบ
เจ้าจะเอาไหนอีกครับ
ไปหาลอตเตอรี่ก็หาบนตัวนี้ละนี่
เดียวกัน
เอามา
แปดสองกับเจ็ดหนึ่งนี่ละ
เอาขอบคุณค่ะ
โอ้คันหาลอตเตอรี่หาเจ็ดหนึ่งกับแปดสองมาสั่นพระอาจารย์เพิ่นว่าเนาะ
เลขมันไปเจ็ดกับแปดนั่นละเลขไปตารางเจ็ด
ลอตเตอรี่เจ็ดหนึ่งกับแปดสอง
ค่ะ
กับแปดมาล่างตัวหนึ่งมาไปน้ำกัน
ค่ะ
เจ็ดกับแปดไม่มาด้วยกัน แต่มาล่าง
ค่ะ เลขมาล่างเด้อหกเจ็ดหนึ่งแปด
คันมันไปติดสองตัวคันมันมาตัวหนึ่งมันก็จะไปติดตัวนี้ ติดขัดแปดหนึ่งบ่ได้ได้ก็คือแปดสองคันมันไปคือเจจินดาว่านั่นนี่ตัวไปตัว นี่คือกันไหนไปตัวเจ็ดกับศูนย์มาตัว มันก็ออกสิบอืม
ค่ะ
เอองามอยู่เลขคันออกแปดสองในงาม
แปดสองนี่สวยเด้อพี่น้อง FC
เจ็ดหนึ่งก็
เจ็ดกับแปดบ่มานํกัน
มีสิทธิ์เป็นได้ เพราะว่าเลขนั่นมันบ่ได้มัดขามันไหล <laughs> ออกได้เบิดนั่นล่ะ
ออกได้ทุกโตนะปูเนาะ
เออเออแปดนั่นละที่ไปตารางอ่ะแปดนี่บุดีแปดบนแปดล่างนะ
แปดบนแปดล่างพี่น้อง
สังสังเกตบ้างว่าหนึ่งบนหนึ่งล่าง
ครับ
ค่ะ
ศูนย์บนศูนย์ล่างห้าบนห้าล่างเก้าบนเก้าล่างเจ็ดบนเจ็ดล่างที่ไปอยู่ลักษณะนี้
ค่ะ
อืม
ถ้ามีแปดบนต้องมีแปดล่าง ถ้ามันสิมันสิอยู่จังซี่ต่อไปแต่ว่าเลขติดนั่นห้าเจ็ดแปดประจำปีเลขติด